สวัสดีค่ะ วันนี้จำไมมาชวนทำมาร์ชเมลโล่ทำง่าย สนุกสนุกแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ วันหยุดยาวปีใหม่นี้ลองชวนสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนๆมาทำมาร์ชเมลโล่กันดูนะคะ กินกับกาแฟชาหรือไอศครีมก็อร่อยค่ะ ส่วนผสมแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เริ่มกันที่เทเจลาตินใส่อ่างผสมนะคะ ตามด้วยน้ำเย็น เราจะบูมทิ้งไว้ที่ 15 นาทีค่ะ ระหว่างรอเจลาตินนะคะ เทแป้งข้าวโพดลงบนถาดแล้วเกลี่ยค่ะ ให้ทั่วๆ หาช้อนทรงกลมนะคะ มากดลงไปให้มันได้ลักษณะของวงกลมค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อด้วยตั้งกระทะนะคะ เทน้ำตาล น้ำเปล่า แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าจะเดือดค่ะ เดือดปุดๆจนควันขึ้นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีนะคะ ให้เย็นตัวลงนิดหน่อย เสร็จแล้วเทลงในอ่างผสมที่มีเจลาตินที่เราบูมเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ อันนี้ใช้ความเร็วต่ำอยู่ที่ประมาณ 5 นาทีค่ะ ตีจนได้เนื้อครีมนะคะ จะเป็นเนื้อครีมประมาณนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยใช้ได้แล้วค่ะ แบ่งบางส่วนออกมานะคะ แล้วก็หยดสีผสมอาหารลงไปค่ะ ตีให้เข้ากัน ตักส่วนผสมมาร์ชเมลโล่เทลงไปบนแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยแป้งข้าวโพดขึ้นมาคลุมให้ทั่วๆค่ะ ประมาณนี้ หรือจะใช้วิธีบีบจากถุงบีบลงบนหลุมแป้งข้าวโพดที่เรากดเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ มันก็จะได้เนื้อมาร์ชเมลโล่ที่มีความนูนกว่านิดนึงค่ะ แล้วก็เกลี่ยแป้งข้าวโพดขึ้นมากบเหมือนเดิมนะคะ ให้ทั่วๆ ปาดออกค่ะ ให้เหลือน้อยที่สุด เดี๋ยวเรากลับด้านนะคะ กลับด้านขึ้นมาก็จะได้ 1 ชิ้นแล้วค่ะ กลมๆ อันนี้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ใช้ที่ตัดคุกกี้ตัดลงไปค่ะ อันนี้ก็จะได้ทรงกลมแบนๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเรามีหลายรูปเราก็เอารูปดอกไม้มาตัดบ้าง หรือใครไม่มีก็ใช้เป็นแก้วก็ได้นะคะ แก้วน้ำดื่มกลมๆ หรือจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมอะไรแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ตัดเล่นไปเรื่อยๆสนุกๆนะคะ อันนี้ชวนเด็กๆมาทำก็ได้ อันนี้ไม่อันตราย อันนี้ผสมสีเหลืองเอาไว้ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาร์ชเมลโล่โฮมเมด ทานคู่กับชากาแฟ ไอศครีม หรือว่าจะเอาไปย่างทานคลายหนาวก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ วันนี้ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ชอบฝากกดไลค์ ถูกใจกดติดตาม กดกระดิ่ง แชร์ให้ด้วยก็จะดีใจมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ